สวัสดียามเช้าค่ะ อากาศดีดียามมื้อเช้าเนาะ นี่ดอกฟิงสเตนนะคะ เกิดแล้ว แล้วตัวนี้เพิ่นบ่มีดอก มีแต่ใบ คนละพันธุ์เด้อค่ะนี่ แต่ว่าชื่อเดียวกันเนาะ มันชื่อว่าฟิงสเตนนะคะ ดอกฟิงสเตน แล้วก็วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ ชื่อวันหยุดก็ฟิงสเตนนะคะ ชื่อดอกไม้กับชื่อวันหยุดชื่อเดียวกัน ปลูกไว้แล้วก็พอได้เบิ่งได้แยง อันนี้เป็นกุหลาบหิน ที่ Pie Nuan ได้รื้อออกเนาะ โอ้ยเสียดาย ว่าสิเอาทิ้ง ก็เอามาปลูกไว้คือเก่า เสียดาย เอามาปลูกเรียงกันไว้คือเก่านี่แหละ สวยไหม นี่แหละก็เลยบ่อยากเอาถิ่ม โอ้ยเสียดาย เอามาปลูกคือเก่า อันนี้เป็นดอกไม้สีน้ำเงินที่ Pie Nuan ว่าบ่เคยปลูกเนาะ นี่มันออกมาแบบนี้เดี๋ยวเข้าไปดู นี่ เป็นแบบนี้นะคะ ยังยังบ่ทันได้ออกดี อ๋อมันแตกแบบนี้เนาะ มันแตกออกแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่ามันสิเป็นดอกจั่งใด เสร็จแล้วในที่สุดสวนน้อยก็เสร็จแล้ว กุหลาบกุหลาบ ดอกขึ้นเต็มเลย นี่นะคะ นี่ อันนี้เป็นดอกสีผสมด้วยนี่ สีผสม อันนี้จะเป็นสีแดงค่ะนี่ จะเป็นสีแดงสด เต็มอยู่พุ่นน่ะดกคัก สีแดงสด อันนี้จะเป็นสีเหลือง นี่ออกมาแล้ว สีแดงก็ออกมาแล้วอ่ะหนึ่งดอก มีหอดเสียงไก่ขัน มีหอดเสียงไอ้นก สูงแล้วสวยแล้ว เมื่อไหร่ผึ้งจะมาตอมเนาะ ผึ้งชอบตอมด้วยนี่ลาเวนเดอร์ อ่า มื้อนี้ ผักหอมแบ่งขึ้นแล้วจ้า หอมแบ่งขึ้นแล้วกำลัง ปวบไปแหว่เนาะ นี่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  หอมแดง หอมแดงขึ้นแล้วยาวแล้ว อันนี้เป็นผักกะเพราด้วยค่ะเนี่ย ผักกะเพรา เอ่อเพื่อนกลับบ้านเขาก็เลยเอามานำเนาะ เพื่อนเลยเอามาให้ นี่ละเพาะลองเบิ่งขึ้นอยู่ตัวละเต็มอยู่ ผักกระเพราบ้านเรา ยามมื้อเช้าจ้าอากาศสดชื่น เสียงนกร้องจิบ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 